แล้วนะครับน้องแมวมาอาบน้ำตัดขนเป็นทรงบลูนะครับตัวสั้นเหลือหนึ่งเซนไว้หน้ากลมไว้หางทรงหางกระรอกนะครับทรงนี้ก็จะช่วยในการลดความอับชื้นที่ผิวหนังของน้องนะครับจะได้ไม่มีกลิ่นอับแล้วก็ไม่เป็นผื่นแดงผื่นคันนะครับลดการสะสมความร้อนในร่างกายด้วยทรงขนสั้นดูแลง่ายครับลดการสะสมเห็บหมัดตัวนี้น้องมีหมัดติดมาด้วยนะพี่ช่างอาบน้ำแช่เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรที่ช่วยลดเห็บหมัดลดผื่นแดงผื่นคันจากการที่โดนเห็บหมัดกัดให้แล้วนะครับเราควรจะมียาป้องกันเห็บหมัดไว้กับตัวสัตว์เลี้ยงของเรานะครับจะเป็นแบบกินป้องกันเห็บหมัดยาหยดหลังหรือว่าเป็นยาฉีดเข้าใต้ผิวหนังกันนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งให้กับน้องแมวเรานะครับเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้มีเห็บหมัดมาติดตัวน้องอีกนะครับแล้วก็ควรจะกำจัดเห็บหมัดที่อยู่รอบๆบ้านโดยการใช้เป็นสเปรย์กำจัดแมลงสาบฉีดพ่นก็ได้นะครับแล้วค่อย ควรจะเอาสุนัขและแมวหรือว่าสัตว์เลี้ยงของเราออกจากพื้นที่ก่อนที่จะฉีดสเปรย์กำจัดแมลงสาบนะจะได้ปลอดภัย นะครับแล้วก็กำจัดเห็บหมัดที่อยู่บนตัวของน้องนะครับโอเคครับอาบน้ำตัดขนกำจัดเห็บหมัดร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม น้องแมวนะครับน้องมีปัญหาเรื่องขนร่วง เจ้าของก็เลยอยากให้ตัดเป็นทรงขนสั้นให้นะครับแต่ว่าแมวสั้นมากก็จะตัดเป็นทรงบูตัวสั้นเหลือหนึ่งเซนไว้หน้ากลมนะครับไว้หางทรงหางกระรอกแล้วก็ตัดขนท้องขนเท้าขนก้นตัดเล็บเช็ดถูให้กับน้องนะครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นครับติดต่อได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สามครับ ทรงขนสั้นมีข้อดีก็คือจะได้ลดความอับชื้นนะครับลดลดกลิ่นอับ ลดโอกาสในการเกิดโรคผิวหนังครับลดการสะสมความร้อนในร่างกายลดการสะสมเห็บหมัดแล้วก็ลดการเกิดขนหลุดร่วงขนพันกันด้วยนะครับทรงขนสั้นก็จะดูแลง่ายอาบน้ำเป่าขนแห้งไวแปรงขนได้อย่างทั่วถึงครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าน้องตัดขนเสร็จแล้วเป็นยังไงครับ
นี้น้องเป็นแผลมานะคะ เห็นไหมนี่ ตรงนี้ให้เห็นค่ะ อันนี้คือแผลเก่าน้องนะ ไม่ใช่แผลใหม่นะ เมื่อกี้พี่ช่างไถขนออกก็เลยเห็นนะคะ จะมีจุดนี้จุดนี้ แล้วก็ด้านนี้ ด้านนี้ด้านนี้ ด้านนี้ค่ะนี่ตรงนี้
ไม่เป็นยีสต์ในช่องหูนะครับควรหมั่นเช็ดหูให้น้องอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้งป้องกันการสะสมของขี้หูไม่งั้นน้องจะมีอาการคันหูได้นะครับถ้าเป็นยีสต์หรือว่ามีอาการช่องหูอักเสบเนื่องจากขี้หูสะสมเยอะจนเกินไปนะครับ พี่ช่างใช้เป็นน้ำยาเช็ดหูช่วยด้วยนะเพื่อที่จะได้ละลายแล้วก็ทำความสะอาดเอาขี้หูออกนะครับ ไม่ต้องเช็ดลึกจนเกินไปนะครับเดี๋ยว น้องจะเจ็บหูได้นะเช็ดแค่ส่วน ภายนอกแล้วก็ช่องหูนิดหน่อยนะครับ พี่ช่างตัดขนสั้นให้แล้วนะข้อดีของทรงขนสั้นก็เพื่อที่จะลดความอับชื้น ลดผื่นแดงผื่นคัน ลดการเกิด การสะสมความร้อนในร่างกายนะครับตัวนี้น้องมีปัญหาเรื่องหมัดด้วยแหละที่ช่างจะให้ดูมามาดูใกล้ๆ เนี่ยฮะน้องจะมีหมัดกระจายเต็มตัวเลย พี่ช่างจะแช่เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรนะครับแล้วก็ ใช้เป็นน้ำยากำจัดเห็บหมัดด้วยเพื่อที่จะลดเห็บหมัดที่อยู่บนตัวน้องนะครับเห็นไหมเอ่ย เออใจเย็นใจเย็นหมัดจะกระจายเต็มตัวเลยนะนี่เห็นไหมครับนี่ นี่นะเห็นหมัดไหม นี่นะครับ นี่นะ พี่ช่างแช่เป็นน้ำยากำจัด หมัดให้กับน้องแล้วนะครับ มันก็จะนิ่งแล้วก็เดี๋ยวก็จะหลุดไปจากตัวน้องนะ เห็นไหมครับ มีเยอะเลยนะครับ กระจายทั่วตัวน้องเลย นี่ครับ ตรงไหนอีกเอ่ย ใจเย็นๆอ่าในทางนี้ทางนี้เยอะเลย หมุนมาทางนี้ครับ นี่นะนี่ อาบน้ำตัดขนกำจัดเห็บหมัดนะครับให้กับสุนัขและแมวร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมอขอนแก่นนะครับอย่าลืมกำจัดเห็บหมัดที่อยู่บริเวณรอบๆบ้านด้วยนะใช้เป็นสเปรย์กำจัดแมลงสาบฉีดพ่นก็ได้นะครับแต่ควรจะเอาสัตว์เลี้ยงของเราออกก่อนนะเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ควรจะมียาป้องกันเห็บหมัดให้กับตัวสุนัขและแมวไว้ด้วยนะครับจะเป็นแบบกินหยดหลังก็ได้นะครับหรือว่าฉีดเข้าใต้ผิวหนังก็ดีนะใช้อย่างใดอย่างหนึ่งตามระยะเวลาที่ตัวยานั้นกำหนดนะครับ แล้วก็กำจัดเห็บหมัดที่อยู่บนตัวสุนัขและแมวออกให้หมดเท่านี้ครับเห็บหมัดก็จะน้อยลงโอเคครับขอบคุณครับ แล้วนะครับน้องแมวมาอาบน้ำตัดขนเป็นทรงบลูนะครับตัวสั้นเหลือหนึ่งเซนไว้หน้ากลมไว้หางทรงหางกระรอกนะครับตรงนี้ก็จะช่วยในการลดความอับชื้นที่ผิวหนังของน้องนะครับจะได้ไม่มีกลิ่นอับแล้วก็ไม่เป็นผื่นแดงผื่นคันนะครับลดการสะสมความร้อนในร่างกายด้วยทรงผมสั้นดูแลง่ายครับลดการสะสมเห็บหมัดตัวนี้น้องมีหมัดติดมาด้วยนะพี่ช่างอาบน้ำแช่เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรที่ช่วยลดเห็บหมัดลดผื่นแดงผื่นคันจากการที่โดนเห็บหมัดกัดให้แล้วนะครับเราควรจะมียาป้องกันเห็บหมัดไว้กับตัวสัตว์เลี้ยงของเรานะครับจะเป็นแบบกินป้องกันเห็บหมัดยาหยดหลังหรือว่าเป็นยาฉีดเข้าใต้ผิวหนังกันนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งให้กับน้องแมวเรานะครับเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้มีเห็บหมัดมาติดตัวน้องอีกนะครับแล้วก็ควรจะกำจัดเห็บหมัดที่อยู่รอบๆบ้านโดยการใช้เป็นสเปรย์กำจัดแมลงสาบฉีดพ่นก็ได้นะครับแล้วค่อย ควรจะเอาสุนัขและแมวหรือว่าสัตว์เลี้ยงของเราออกจากพื้นที่ก่อนที่จะฉีดสเปรย์กำจัดแมลงสาบนะจะได้ปลอดภัย นะครับแล้วก็กำจัดเห็บหมัดที่อยู่บนตัวของน้องนะครับโอเคครับอาบน้ำตัดขนกำจัดเห็บหมัดร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมอขอนแก่นครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม สนใจใช้บริการติดต่อสอบถามได้นะครับเรามีบริการรับส่งด้วย น้องจะมีแผลเป็นบางจุดนะเดี๋ยวพี่ช่างจะทายาให้นะ ตรงไหนบ้าง <coughs> ตรงนี้น้องจะมีแผลแผลตรงไหนตรง
ต่อสู้กับใครมาไม่รู้
ท้อง เป็นรอยน่าจะถูกถูกกัดหรือปะ
ไม่ไม่น่าจะข่วน
ข่วนกัน
อืมข่วนกัน
มีตรงขาด้วยนะก็เห็นตรงขานะ
อืมอ๋ออันนี้ไปโดนอะไรมาไม่รู้
อ่า
เนี่ย
แต้มยาให้ด้วยเลย โอเค
แกะสะเก็ดออกก็จะเป็นแผลเหมือนแผลเปิดนะ
พี่ช่างใส่ยาให้แล้วนะครับจะได้หายไปขึ้นขอกระเป๋าหน่อยแล้ว โอเคครับกลับบ้านได้ไป
แล้วกระเป๋า
สนใจใช้บริการติดต่อสอบถามได้นะครับศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม อาบน้ำตัดขนไม่ใช้ยาซึมไม่วางยาสลบครับ